สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที สบายดี ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อเจ้าที่สถานเอ่ย บรรยากาศเย็นอะไรเนาะ ปาโต มันเป็นหินดานเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเป็นยัง
ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อเจ้าที่เจ้าทาง วางให้บ่นี่
เย็นอันนี้ได้เบิ่งน้ำมันก็ได้ น้องอาบก็เป็นยังไง น้องอาบก็เป็นยังไง อ๋อเย็นอ่ะ
พี่น้อง
ตอนนี้อยากนะครับ
บ่บ่เว้าดอกพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ยน้ำเย็นอหลีเด้อ มีปลาอยู่บ่
นะ ไปกุจิ
มันน้อย
เห็นแต่ห้อยมัน เอาปะ
หน่อไม้บงบ่น่ะ ปลาโต คือขากแท้อันนี้ มึงอย่ามาว่าพื้นกูได้ ห่วย แค่มึงซิมกูก็ได้ยินได้ ภัยปัญหาอยู่หากินพอตีนเอ้ย เฮาบ่ใส่เฮาเกิบ โอ้ยธรรมศาสตร์อะไรพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เอื้อยมายืนพี่เอื้อย อีอ้ายมาพี่สิแคปภาพนี่ มานี่งามอะไร อย่างกระน้ำออกบ่อลายมาเนาะ
อนุญาตเด้อ
เอาขึ้นมากายบอลเก่าเลยดิ <coughs> น้องเอื้อยน้องอ้ายนะคะ เย็นพี่น้องเย็นเย็นเย็น
นี่น่ะหน่อไม้
เพื่อนมานั่งพี่
ดูแค่นี้
สวย ผัวมึงจมกู ทีมนี่นะวาสัน แม่นเขาสิออกเฮือนง่ายๆได้อมันวะ
เย็นเลยคุณอาเอ้ยเย็นเลย
ป้ามันบ่มื่นตาเนี่ยทั้งๆที่กูน่ะมาออกก่อนออกมาอีก
ก็เฮ็ดปวกกับละ อันแบบนี้มันสิมีนี่อันนี้อันนี้ควรจะรอเต็มเลยผม ใช้ดินทรายนะ
อืมเขาก็ขุดเต็มคือกัน พี่น้องป้องปลายสภาพอีอ้ายมาหาหน่อไม้
อืม
แต่งหน้าแบบ อย่าว่าเด้อมึงกรีดอะไรเนอะอีกนะ
บ่
ปาแต่มาคาร่า
อันนั้นควรจะรอเต็มเลยลุง
มึงม่วนอยู่มามื้อนี้นะ
มวนมวนครั้งแรก
เนี่ย
งานมากว้าว
ควรจะรอเลย
ครั้งแรกมันวะ
เอ้ยเนี่ยคนจะรอเต็มเลยเนี่ยคือไปสู้สมามึงนี่
นาคามัน
นี่ กลับมาให้จอย มันต้องได้ลูกขวแรกเข้ามามือนะ
อืม
โอ้ย แหนงสำ
ตามบทนะ
นี่นี่เฮ้ยนี่นี่นี่
อาหารน่ะมาอีอ้ายอีเอื้อย เดี๋ยวก่อน
นี่มาอยู่ข้างนี่
เออได้แล้วได้แล้ว
นี่นี่ขึ้นไปนี่นะ
อ่า
ไปลุยสู่
เออ
สองสาว
โอ้
พลาวเสน่ห์
ป้าจะรอดเลย
เป็นตาเห็ดปวกสิออกเฮ็ดซื่อ น้ำเย็นเลยพี่น้องเอ้ยแทบบ่อยากขึ้นจากน้ำเลย สาเหตุบ่อยากขึ้นนะคัน น้ำขูดขาเบิดเลยนี่ใส่กางเกงขาสั้นมา บรรยากาศดีมากเลย ขออนุญาต แนะนำโตเด้อ เพราะว่ามักเธออีหลี <coughs> อันน่ะ คันแม่นเฮ็ดชลประทานเนาะ เนาะอีเอื้อย คันแม่นเฮ็ดชลประทานว่าคือสิ น้ำคือสิเย็นคัก
เย็นอันนี้มันหนักหินเลย หนักหินเลย อยากไปสิ ผมมาเจอน้อย
อีอ้ายกับบักดาวผันมาตอนที่มัน
บ่ลาย
มันเบิด ปีหน้าแล้วเรามาเรามาหาจุดมาโลดหน่อไม้นะ
ย่ามมันก็จะสิหลายเนาะ
โอ้ย
เรื่องราวกัน
มีทุกกอ
มีเรื่อง
โอ้อันนี้เนาะห้วยขะยองเนาะ
เ
ฮอดไสแล้วนี่ อย่าว่าแล้วฮอดท่านะ
โอ้ฮอดจริงเลยเด้ฮอดบงคุณเด้เสียงกัน
อือ
เดี๋ยวมองนะ
อืม เป็นต้นคือสิฮอดแล้วคะแนนเนี่ย จะจะขวมไปกินแนวมัน
สิฮอดท่าแล้วนี่กูพอจำได้อยู่เพราะว่าแถวนี้นะเอิ้นหาอีแม่สอนจนว่าปากสิจีก
มาบง ไม่บงกัน
ไปลงกระแสกูกันนั่นแหละ
เตย
มันไม่หน่อได้แถวนี้มันสุ่มเนี่ย
อืม
ก็ได้หน่อมันอยู่นะ โอ้ยคนจิโร่ก็ไม่จอตายเลย
ลายบ่ ฮะ เฮ้ยมาคุยอยู่ค่ะ
อุ๊ยทั้งที
ถึงแล้ว
มันบ่อึดบ่อนขุด
แต่ว่าที่สามคนอยู่ครบ
ส่ำสิได้แหล้วซะเนาะเขา อั่น ขุดจิหล่อเดี๋ยวนี้เนาะ ส่ำเขาสิได้ นำห้วยนี่พัดมีแต่หน่อไม้บงนะพี่น้อง หน่อบง บงหวาน
แฟนของหมอดาวน่ะลุง หมอดาวคนที่หล่อลายได้หนึ่งค่ะ
ขุดโลดเด้อผู้ใดสิขุดก็ได้
เบิ้งสิถึงก่อน
ธรรมชาติสุดสุดทุกคน พี่มาขึ้นพี่
ขึ้นไปลุง ได้ เตรียมสีดวงมันให้มันว่างเฮ้ย
ฮอดบ่อนนั่นแหละเดี๋ยวนี้นะ ฮอดบ่อนอีซุยอั่น เอิ้นเก็บเห็ดปวกน่ะ
เอาขึ้นไปแล้ว
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อซื่อพี่น้องเอ้ย
สี่เสียง
นี่นะนี่หน่อบงนะพี่น้อง
ก็ไปพูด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 แต่เอาไปช่วยคือกัน ขาวได้บ่บนสวนน่ะ
ไส
สวนนี่แล้ว เป็นสวนกี่ทีแล้ววะ
ให้กูเบิ่งก่อน มันมีสวนขี้ถี่อยู่ได้ อย่าไปเสี่ยง หาตามห้วยนี่แหละไป
ฉันลองเห็นอะไร
กูขี้คร้านตีกันกับเจ้าของสวน หน่อไม้ข้อยได้น้อยเดียวหนึ่งท่านผู้ชม เด้นะข้อยเห็นแล้วหน่อไม้ไร่ ข้อยเห็นแล้วพี่น้อง อ้อ เอออยู่ใกล้ห้วยเลยออกเนาะ แต่เก่านะบรรยากาศห้วยขะยองนี่ มันจะมีฮูเขาจะมาขุดเอากบนะ อวดเอาอวดเอา เอ้า พี่น้อง คือเห็นลายอันเติบพี่น้อง เด้ผู้อยู่ในผู้พี่น้องเอ่ย
มีคนเขาบ่ ก็เห็นมัน
อีอ้ายมึงจะไปหาข่าวสวนเขาเด้ออีอ้ายเด้อ กูบ่อยากตีกันกับเจ้าของสวน พากันขุดจิหล่อเหรอ อ่าตัวนั้นให้กับบักยาวหนึ่ง มันขึ้นเหี้ยวแล้ว มึงเห็นอยู่
อืมได้
ธรรมชาติสุดๆอีอ้ายซ้ายมึงคือของว่าสิไปขุดจิหล่อ ไปสิ ไปดิ นั่งได้บ่นี่ อุ้ยได้เสย Thank you ขอบคุณนะ ขาบาดไปแหละโพดโพ <coughs> อืมมันใส่มีดนะฮะหน่อไม้ โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้อง ล้างหนาก็เด้อพี่น้องเด้อ พอมีเหือมีแหง ขอล้างหน้าก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ ไปแล้ว